สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพามาลบ ไฟประแจโชว์ของ Mirage Attrage นะครับรถผมเป็นรถปี 13 ครับ ปี 13 นะครับอันดับแรกนะครับ ไฟประแจจะขึ้นโชว์นะครับขึ้นโชว์เนื่องจากถึงระยะรอบเช็คระยะนะครับผม การเริ่มต้นนะครับเราต้อง on กุญแจเพื่อที่จะให้มี เลขไมล์กิโลขึ้นหน้าปัดเดินไมล์นะครับแล้วเราก็มากดตรงปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม กดไปตรง รูปไข่ปลาอย่างนี้ครับไข่ปลาหรือขีดขีดขีดแล้วก็จะมีไฟประแจโชว์นะครับ กดมาถึงแล้วนะครับให้เรากดแช่ครับ กดแช่ พอมีไฟกระพริบครับ เราปล่อยมือใช่ไหมครับปล่อยมือเสร็จเราก็กดอีกครั้งครับเพื่อที่จะเคลียร์นะครับ เคลียร์นะครับแล้วก็กดอีกครั้งครับ กดไปครับนี่มันก็จะเคลียร์ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะมาเริ่มต้นใหม่ครับตามระยะกำหนดของการเช็คระยะนะครับ ของ Mitsubishi Mirage Attrage นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้มีสาระดีๆไว้ให้ดูเรื่อยๆนะครับผม เพราะไฟประแจโชว์เนี่ยมันจะโชว์ระยะที่ 10,000 นะครับ 10,000 กิโล รอบๆ 10,000 กิโลนะครับผม มันจะโชว์ก่อนนะครับและบางทีมันก็จะอาจจะดับไปเอง โดยที่ว่าถึงระยะของมันนะครับ